เทศนาให้ฟังมามากมายบางคนอาจจะเข้าใจว่าไม่ได้เทศนาให้ตนฟังก็ได้คนที่ฟังเทศเป็นฟังเทศถูกจะต้องเข้าใจว่าท่านเทศนาให้เราฟังโดยเฉพาะ าหากเาเข้าใจอย่างนั้นแล้วได้ความท่านเทศไม่ได้เทศให้คนอื่นฟังเทศให้เราคนเดียวเฉพาะเราคนเดียวเพราะ่านเทศนาก็มุ่งให้ผู้ฟังเข้าใจผู้ฟังทุกคนหมายความว่าทุกคนจะต้องฟังให้เข้าใจทุกคน หมายความว่าท่านเทศเฉพาะเราคนคนหนึ่งทุกๆคนจึงจะได้ขวัญถ้าหากเข้าใจเราทานเทศให้คนอื่นฟังเราเลยไม่ฟังไม่ตั้งใจฟังเข้าใจส่งไปทั้งอื่นเสนียสอนให้หัดภาวนาก็เลยเข้าใจไม่ใช่เราสอนเราคนสอนให้เราภาวนา สอนคนอื่นต่างหากเพราะว่านากรรมฐานมันมีแล้วทุกคนที่ภาวนากรรมฐานอยู่เฉพาะตัวของเราทุกทุกคนสอนให้ตั้งใจภาวนาทิ่เงนอื่นใดที่สอนไปมากมาย ็สอนให้รวมจิตรวมใจอันเดียวเท่านั้นสอน,เ,อนเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเรื่องอะไรนะสองโมดให้เอาใจตัวเดียวเป็นทีต่ตั้งเพราะใจเป็นบอกคือของทานของศีลของภาวนาบุต เกิดทั้นที่ใจแห่งเดียวหากคนไม่มีใจแต่แล้วคือคนตายแล้วไม่ทำบุญทำทานอะไรก็ไม่เป็นรักษาก็ไม่ได้เพราะใจมีนั่นแหละนะจึงคิดจึงนึกจึงสงาสารแสวงหาบุญหากุศสรักษา,า,า,าีิเมตตาภาวนาเพราะใจตอนนั้นมันมีน่ะ การรักษาพระพุทธศานสนาจิตธรรมบุญสนธรรมหวังดีหวังชอบตใจนั่นแหละมันมีไม่ยังน่คยวังดีถ้าหากใจมีแล้วไม่ทำดีทำชอบคือไม่เห็นใจัขงตดคิดชั่วถาชั่ว ้ล่กายแม่มหิดหมดไลเด่เอการต่างๆัรนเรียกว่าใจทำชั่วเราไม่รู้ตัวจึงรักษาใจไม่ได้ทำชั่วทำทุจริตเกิดหิสโหประการต่างๆใจมันพาเราไปเพราะมันมีสติ กพตั้งสติรักษาใจแล้วลรู้จ,จักวใจัยจิตที่ชั่วจิตไม่ดีก็รู้จักรักษาตัวเพรคนเรล่านั้นทุกคนนั้นกรารถนาส่วนดีด้วยกันทั้งนั้น มีคนทั้งมไม่มีคนใดที่จะปราถนาคนชั่วนีเนยแต่แต่ว่าไม่มีสติมันจึงจะไปทางชั่วคิดทางชั่วทำทางชั่วเพราะนิ่ใสคนเรามันชั่วมาแล้วแต่ก่อนคือไม่มีสติเอง ทันเมื่อมีสติควบคุมจิตก็ทานทานคมชั่วไม่ได้ไม่ให้ดึงไปในทางที่ชัว่วควางที่เมาคนเมาคนเมาเหลา่ามันไม่มีสติไม่มีสติมันก็ไปทางชัว่วเห็นได้เรียกว่าสติต้องคคุมจิต ให้อยู่ในทางที่ชอบสติคุณจิตมาอยู่แล้วก็เรี้ยวไหลเลื่อเทออพูดพลัมพละท้ามชั่วดวยกระการต่างๆจนถึงที่สุดเพื่อให้กายนอนถนนอุจราปรปัสวะลดต้นลดตัวก็ไม่รู้จัก ในคนที่สุดเป็นผลดีแก่สุนัขนเดียตุมดหันนนแนะสติไม่มคนสติมีไปยาง้งมันทำชั่วนนคนสติเปี่แล้วเรามาเจ้วาวางนกสนาตุไม่สามารถจะทำได้ที่อาท่านยังบอกว่าเป็นเหตุให้เกิดความประมาณ ยีดดียืดกระทำให้คนชั่วได้ถ้าไม่กินสุราก็ไม่ทำชั่วทั้งปนานนั้นพอดื่มสุราก็ทำชั่วได้เลยพลิ้วไหลในทุกอย่างาพูดชาฟั้งรำพระละไปทุกสิ่งทุกระการนี่นตัวอย่างนั้นไม่มีสติเป็นอย่างนีน้จึงให้รักษาสติตัวนี้นะวะ ควบคุมจิตให้ดูถ้าหากว่าเราควบคุมจิตอยู่อย่างน้อยที่สุดก็รู้ตัวว่าคิดหรือถูกยังทำยังละจิตไม่ได้แต่รู้ตัวอยู่ขก็น่าดีใจสุรู้ตัวแล้วมันอายละอายบาปละอายความชั่ว มันก็สามารถที่จะละทั่วได้ค่อยกลายเป็นคนดีมาโดยลำดับการรักษาสติจึงว่าเป็นเครื่องเป็นของนำมาสึงความดีทุกคนมีแล้วสติแต่ไม่รักษาทุกคนมีแล้วมีจิตมีแล้ว แต่ไม่ไม่รักษาสติมีแต่ว่าไม่รักษาสติใครเป็นคนรักษาสติเป็นคนรักษาจิตสติขึ้นมลึกได้ขั้นลลึกได้มันก็เกิดขึ้นมาสติจะเกิดขึ้นมาในที่นั้นผู้รละลึกได้ในนั้นลึกคนชั่วคนดีได้นนั้นมันเกิดขึ้นมาในที่นั้น ตีมันไอ้จิตมันคิดมันก็รู้จักสวมลามลึกใดรู้ไดนั้นมันจะรู้ได้มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งในทางที่ชั่วจะรู้ได้ตัวใจมันมันคิดในทางชั่วคนเรานั้น มันปรุงมันแต่งในทางที่ออกจากนอกจากตัวเป็นธรรมดาส่งไปน้าส่งหน้าส่งหลังไม่อยู่คงที่ถ้าหากสติไม่คุมยิ่งไปไหนสติคุมแล้วอยู่ในปัจจุบันนัน่ะค่อยดีขึ้นมา จึงว่ากรรมฐานฝึกหัดอบรมกรรมฐานนั้นคืออบรมสติตัวเดียวรักษาจิตตัวเดียวจะหัดวิธีใดวิธีใดต้องลงในสติตัวเดียวเรามาหัดกรรมฐานหัดเข้ามา มีสุูบายการสอนจงรีธรามเสียหัดทามเสียในเวลานี้พวกขาดมีเวลานี่หากนานไปนานไปไม่มีใครสอนไม่ได้อบลงหรือหาดมีอุปสรรคขัดของมีทุระการงานหรือเราแก่เฒ่าชราหรือเราโน้มเราตาย เราเจ็บแล้วป่วยไม่มีโอกาสเวลาน,นี้น,นับโอกาสที่นับปีงหนาจงตั้งใจทำกรรมฐานได้พื้นฐานรักฐานมัมั่นคงแล้วไม่อยู่ไหนก็ทำได้สอนให้ได้รักฐานเราทำกรรมฐานได้ ถึงหากอาละทุรการมงานมนมาก,กเท่าไ่เราไฝใจยึ่เสมอนึกถึงกรรมฐานเสมอหาโอกาสจะถามได้วันหนึ่งทีเดียวเนั้นจงตั้งใจศึกษาอบรมฝึกหัดกรรมฐานเพราะสติก็มีอยู่ใจก็มีอยู่แล้ว ทำให้มันเกิดจะมี้ซึ่งเรียกว่า,วา,า,วา,าภาวนาภาวนาคือทำให้เกิดจะมี้ขึ้นเองันณตรงนี้ตัณกายธรรความสงบตกลงสมาธิแน่วแน่ความที่จะทำสมาธิ ทำใจให้สบายสบายทางใจให้ลงเป็นกลางกลางในเอียงเอียงไปข้งางหน้าข้างหลังอยู่เป็นกลางจุดศูนย์กลางนี่เป็นของสำคัญถ้าหากตั้งมันในศูนย์กลางเท่านั้นแล้วก็จะเป็นสมาธิ กุบายแงียบขายอันที่เป็นศูนย์กลางเป็นของสำคัญศูนย์กลางที่นี่หมายความที่ในปัจจุบันลงปัจจุบันในคิดหนาคิดหลังในสงสาไปหาไาหด้ทางปวงมดเวลานี้เราทางพอ่อนา เราต้องการภาวนาเราจึงมานั่งสมาธิภาวนานทำความสงบเราไม่ใช่ต้องการสงสยัยไม่ต้องจิตนึกอะไรมากมายคิดนึกอะไรทั้งต่งางเอาไว้ส่วนอื่นแล้วออกจากภาวนาอะไรยังค่อยคิดยังค่อยนึกอย่านี้ทำจิตให้กลางกลางเฉยๆลงไป ใจสงบเยือกเย็นไปก็จเห็นอันนี้สงของสมาธิภาวานาจิตใจกลางตรงนั้นเมื่อว่างจิตกลางก็จะได้ควมสุงบแต่ก่อนเก่า,า,าตอนนี้จะไรามาเราไม่เป็นกลางสักทีจิตส่งไปส่งมา หน้าหลังอยู่เลยอยู่เป็นกลางจึงมาได้ความสุกขสงบเพราะขาี้ทำไกลล้เลางกลางทำคนเย็นสงบจะเห็นอันนีสูงของสมาธิราวนาตรงนั้นนหะเมื่อทำเมื่อมันจะคิดจะนึกมันออกไปจากกลางนะ คิดจไปแล้กันก็ออกไปจากกลางถ้ามันจะคิดจะนึกก็ให้นึกในทางธรรมเนี่ยสงสายในทางนอกเพราะเรามาฝึกหารทำคือปิจณากายคดรขั้วในกายในตัวของเรานี่แหละพิจนาเจสโอมานาคาทั้งตา,ตาโช มือปิยานาเพียงอันเดียวก็ะด้คำว่าปิจยานาที่ให้ดูให้เห็นให้จิตเห่งเข้าไปดูเขาไปเห็นปิยานากระดูกซึ่งเป็นแกนสารของสังขารร่างกายกระดูกนั้นถึงหน้าหนังจะลุกไปก็ตามเลื่อนอ้าวก็จะชัง วายวาทุกปินตุส่วนเอื่อยไปก็ต้างแต่กระดูกมันเป็นของธาอกทั้งร้อยร้อยปีพันงแนปีมันก็อยู่ได้ฉะนั้นเอาโครงกระดูกเนี่ยมาพีจารณามันด่ามันจะคิดมันคิดไปไม่ใช่มันส่งมันส่งไปตามกระดูกกระดูกพิจารณามันตายแล้วมันก็เหลือแต่กระดูกไป กระดูกมันเป็นทอดน้อยทั้งใหญ่พิจารณาไล่ไปมันจิตมันต่อยยังไงกันมันอยู่ยังไงตัวไงไล่ไปหมดทุกอย่างมันอยู่อย่างนี้เลยถ้ามันอยู่อย่างนี้พิจารณาอย่างนี้มันชักลงไปเห็นแจ้งจับในใจแล้วมันจะรวม รวมไปทิ้งมันรวมให้รวมไปแล้วมันจะวางมันจะวางทิ้งกระดูกนะ่รวมไปอยู่ผู้เดียวของมันต่างหากคือจิตอันเดียวต่างหากทามันออกมาการอย่าให้ส่งไป่ทางนอกอย่าส่งไปทิ้งในเรื่องอื่นที่นา้ากระดูกนี่แหละมันเลือกอื่นอื่นเอาไว้ตอน,น,นต่างหาก เวลาเราภาวนาต้องภางนาอยู่ตรงนี้แน่ๆอยู่ตรงนี้นี่เรียกว่า,าภาวนาพากันทำที่อดีตายมามาเรื่องชีวิตเรื่องของน้อยก็หมายความทั้งเรืเ่องมรณะสตินั่นเองให้พิจารณามรณะสติว่า สิ่งใดที่มันตายกายข้างหลังนี่มันมีสิ่งใดที่ตายที่จะนาทิ้งเรื่องมดกทุกส่วนนี่แหละมันตายไปตั้งแต่มือแต่เท้ามันเย็นมันชามันเย็นมันเหน็บมันชามันเย็นเลยตายไปทุกสิ่งทุกส่วน ตายไปตายไปหดไปหดไปมันตายอย่งั้อุ่นมันต็นหัวใจอุ่นไปทางกลางอกนั้นอุ่นตรงนั้นขลมหายใจตรงนั้นแหละถ้ามันเย็นหมดตปตรงนั้นมีลมหายใจความอบอุ่นมันเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นนถ้ามันมีอบอุ่นแล้วมันก็เย็นหมด ไม่มีลมหายใจไม่มีห้ใจละท่านนี้อันตัวใจแท้ไปไหนท่านี้ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรมความเป็นกลา,างๆมันถ้าหาว่าหมดลมหายใจแล้วมันอยู่ไม่ได้อันตัวใจนั้นโยกลมหายใจต้องหายใจแต่จริงอยู่พ่อนีลม มันไม่ค่อยอยูในนั้นถ้าหมดลมแล้วก็ไม่มีไม่มาค่อย,อยู่ในนั้นเพียงว่าลมหายใจถ้ากรรมดีมันก็ไปติดกรรมนะจ๊ะถ้ากรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนะจ๊ะอันนั้นน่ะอันที่รักษาไว้ไม่ได้เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆท,ที่จะรักษาตรงนั้นนะให้เยอนะต่างๆนะน่ะเมื่อลมหายใจหมดแล้วไม่มีทางนะ ไปตามเนื้อเห็นนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้อยู่ตรงกลางมเมื่อมีสติอยู่มเมื่อเราหมายใ,ใจมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้นโดยอำนาจกำลังจิตมีพลังเสียงพอมันจงไม่หวั่นไหวเมื่อหวั่นไหวเอียมเอียงไปทางไหนอ่ะ มันก็คงอยู่สันทีนะครัเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้วมันจะเกิดไหนมันก็หมดเรื่องความเกิดก็ไม่มีนาเรงต้องให้รักษาตรงนั้นพิจารณาคนตายบาง้นส่วนไหนมันตายมันหมดมันหมดลมไปมันหยุด้วมันการไปทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละให้หมดให้ให้พิจารณาตรงนั้นนะจนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงจริงนจังในเมื่อเรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละมันจะไม่ปตากดเลยกายเขาจะไม่ตากดจะตากดติดใจเองตรงนั้นแหละตรงกลางนั่นแหละในซาลันหายปไปไหนในตากดเฉพวก็ ไม่ปรากฏยยาตัวของเราความสุขความสบายเกิดขึ้นมาจากจิตที่มาใส่ยึดในสิ่งใดเป็นของโลกของว่างเป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งคำว่าปรารถนาแล้วเป็นคำพูดในตอนนั้นเรามีปรารถนาเลยหมดเรื่องแล้วไม่มีปรารถนา ยังไงพิจารณาตรงนั้นแหละอา้าวติจารณานั้นบางคนจะสงสัยว่าทำไมยังต้องพิจารณา,าหารปฏิกูลสัญญามันไม่ใช่กรรมฐานความข้อนั้นแสดงว่ากรรมฐานเหมือนกัน อาอที่เข้ามาสู่กายของเราเป็นข้าถามทั้งหมดเราพิจารณาเปื่อนเรื่องอาหารเป็นของเรื่องชีวิตของเรามันตนตัวชีวิตใหต้เป็นอยู่อาหารนี้ปุกขาลันตังปุะคาลันตังไหลออกไหลเข้าอยู่อย่างนั้นคือไหลเข้าทางเท,าทางวานปาา มันก็ไหลออกไปฐวานันหนักทาวานกันเบาถ้าจะเสียกนเหมือนกับของที่ตกลงมาแล้วก็ไหลไปตามแม่น้ํามันอยู่ในร่างกายของเราจึงค่อยพิจรารณามานที่นื่องเดีวยวกายเป็นกรรมฐานทั้งหมดถ้าเราเป็นกรรมฐานเนี่ยคือเราพิจารณาตายนี่แหละ จิตเราอยู่หรืออยู่ตรงนี้ตรงที่หระไม่ไปไหนเป็นอาหารเหมือนกันนั่นตนัวสลบทางเวทใดกายของเราเนาะเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องเลี้ยงดูผัวเสืออาห,หารการกินจงใครอ,อยู่ได้ต้องสน,น,นุสนอมเลี้ยงดูทุกขณะทุกทุกวันทุกวันจะไหนแต่ไรมาเลี้ยงดูอยู่นั้น จนกระทั่งแบบเจ็บป่วยยังกระทั่งนอนจิตน,นอนนอนอยู่กับที่ทำมาหากินไม่ได้คนอื่นจะาต้องมาเลี้ยงอาหารถ้าหากไม่มีแล้วอาหารถ้าหากไม่มามาหล่อเลี้ยงแล้วเป็นตายแม้แต่ต้องตายเห็นั้นอาหารไม่ค่อยหล่อเลี้ยงอยู่เสมอเสมอจนกินไม่ได้กินนีดเด่ได้หน่อยก็ต้องเอามาให้จิตเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตให้เป็นอยู่ ถ้าไม่ได้คิดนัการกัหมดเรื่องแล้วหมดเท่านั้นและเราทีาจนาย่างนี้มันเกิดความสลดท้งเวชทีวเร็ยดอยู่ยกับทิ่งอื่นๆถึงตติกูล,ลัญญาก็จริงแหละแต่ว่าเราต้องอาศัยมันของปฏิกูลนั่แหละมันอยู่ในของปฏิกูล,ลนะั่น ตัวของเราก็ปฏิกูนแล้วอาหารที่กินอไปก็ปฏิกูลเหมือนกันของเน่ากับของเน่าอยู่ด้วยกันเป็นขวยจะแตกสะไรไม่มีดีไม่ดีอะไรเราคนเรางอกได้กันทั้งนั้นเ,นเพียงแต่ว่าธาตุสี่กพราะประงุงมันธาตุเสียนี้ธาตุโป่งข้าขงเขา้ามาพ่อข้างเขา้าให้มันจเจริญง,งอกงามขึ้นเติบโตไปหน่อยหนึ่งกับพอได้ ยี่สิบปียี่สิบห้าปี่อยู่ที่สถานี้พอตอนแ้วมันก็ไม่โตขึ้นมาแล้วส 40, 40ามสิบสี่สิบปีตปนแรกแนี้แต่ยัหมดจะเปลี่ยนไปสิ่งที่มีมีอยู่ก็ค่อยหมดค่อเปลืองไปในร่างกายของเราเช่นออเจลต,ต่างๆนันก็หมด,ดก็จินเปลืองไปอ่อนไปทุกวัน จนกระทั่งแก่เฒ่าชรานั่นก็ไม่รับอาหารนแล้คะรับสิ่งต่างๆมันหมดเลยเปรี้ยวแรงก็อ่อนเพลียไปมางคนจะด,ะดับแตกพลายนนาลงไปเป็นดื่มน้ำไบลมการดื่มนี่เป็นการพิจารณาอย่างนี้พิจารณาเป็นไม่เป็นกรรมฐานหมดพิจารณาไม่เป็นไม่เป็นกรรมฐานนั้นอยู่ที่พิจารณาอยู่ที่จิตของเรา ไอจิตตองเรามันอยู่แล้วมันสงบแล้วพิจารณาได้กระดับคืองอแถมอีถ้าจิตมันสงบแล้วพิจารณาสูงสุดคืาถึงเรื่องธรรมะสูงอย่างเราเส้นจิตวจุข้าจิตอนุสติจิตวิจารที่อธิบายมาฟังมันก็ไม่เป็นกรรมฐานห้ เหตุนั้นจริงวะไม่ควรที่จะคำนึงไม่ควรจะคิดว่าไม่ใช่กรรมฐานแท้จริงกรรมฐานนั้นแหละที่พิจารณาอย่างนี้นอนนนอเอาพิจารณาเอาสติเนี่ยคุมจิตให้อยู่ซะก่อนแล้วค่อยน้อมมาโนจียณาถึงไม่น้อมมันก็คิดาเองมัาเนาะคุมจิตอยู่แล้วมันคุมจิตไม่อยู่ไม่เป็น